เมื่อพูดถึง Fallout เราจะนึกถึงอะไรกันบ้าง โลกหลังสงครามนิวเคลียร์ การเอาชีวิตรอดในโลกที่กำลังล่มสลาย อันตรายจากสัตว์กลายพันธุ์และผู้คนด้วยกันเองที่ต่างต่อสู้แข่งแย่งเพื่อเอาตัวรอด ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของเกม Fallout เกมที่ได้รับความนิยมจากผู้เล่นทั่วทุกมุมโลก ทั้งยังมีฐานแฟนเกมที่เหนียวแน่น จนนำไปสู่การสร้างแรงบันดาลใจ และอิทธิพลในวงการต่างๆอีกมากมายนับไม่ถ้วน แต่หนึ่งในสิ่งที่ได้รับอิทธิพลจาก Fallout ทั้งที่ไม่น่าจะเข้ากันได้ก็คือ My Little Pony Friendship is Magic ถ้ามองแบบเผินๆ มันก็ดูน่าแปลกใจและดูขัดแย้งไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว ที่โลกอันมืดมนในจักรวาล Fallout จะมารวมเข้ากับโลกอันสดใสของ My Little Pony ได้ แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเถอะครับ ทั้งสองสิ่งนี้กลับสามารถเข้ากันได้ดีเป็นปี่เป็นขลุ่ย จนเกิดออกมาเป็น Fallout Equestria ในตรงนี้ผมก็ต้องขอเกริ่นก่อนละกันว่า My Little Pony เดิมทีเป็นการ์ตูนที่มีกลุ่มเป้าหมายหลักเป็นกลุ่มของเด็กผู้หญิง เพราะงั้นถึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่า My Little Pony ในช่วงรุ่นแรกๆนั้น มันจะเป็นการ์ตูนที่เน้นไปกับผู้หญิงกับการขายของเล่นซะมากกว่า จนกระทั่งเข้าถึงยุคของ My Little Pony Friendship is Magic ทาง Hasbro ได้จ้าง Lawrence Force ผู้เคยฝากผลงานจาก Powerpuff Girl และบ้าน Forrester ให้เข้ามาดูแลและกำกับโครงเรื่อง ซึ่ง Lawrence Force ก็ได้เขียนและปรับแก้ให้ My Little Pony เป็นการ์ตูนที่สามารถดูได้ทุกเพศทุกวัย ด้วยเหตุนี้เมื่อ My Little Pony ออกมาในซีซั่นแรก จึงสามารถดึงดูดกลุ่มเป้าหมายอื่นอย่างผู้ชาย ให้เข้ามาดูและติดตามการ์ตูนนี้ ซึ่งก็นำไปสู่การรวมตัวของกลุ่มแฟนๆที่เรียกตัวเองว่า Brony ในเวลาต่อมา และก็ไม่ต้องแปลกใจอยู่แล้ว เมื่อ My Little Pony ได้เข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ต ผลที่เกิดตามมาก็คืองานสร้างสรรค์ในโลกอินเทอร์เน็ตต่างๆมากมาย ทั้งด้านดีและไม่ดี สุดแต่จะปู้ยี่ปู้ยำเท่าที่จะจินตนาการได้ ซึ่งผมก็จะไม่ขอให้รายละเอียดอะไรเพิ่มตรงนี้นะ แต่หนึ่งในผลงานสร้างสรรค์ที่ได้กำเนิดในโลกอินเทอร์เน็ตขึ้นมา โดยเกิดจากการรวม Fallout กับ My Little Pony เข้าด้วยกัน ซึ่งนั่นก็คือ Fallout Equestria สำหรับ Fallout Equestria ก็เป็นนิยายที่เกิดจากการประพันธ์ด้วยนักเขียนลึกลับที่มีนามปากกาว่า K-Cat ซึ่งได้อัปโหลดลงสู่โลกออนไลน์ในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันสิบเอ็ด โดยได้รับผลตอบรับออกมาในทางที่ดีมาก เนื่องด้วยทั้งการเขียนเนื้อเรื่อง ตัวละคร และการออกแบบ World Building ที่เขียนออกมาได้ดีมาก ทั้งยังอ้างอิงและเคารพเนื้อหาของทั้งจักรวาล Fallout กับ My Little Pony ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดังนั้นจึงรับประกันได้เลยว่า ตลอดการอ่านนิยายทั้ง ห้า เล่ม หรือราวประมาณ หกแสนสองหมื่น กว่าคำ มันจะทำให้คุณรู้สึกลุ้นระทึก และเพลิดเพลินไปกับการติดตามการผจญภัยของกลุ่มตัวละครหลักอย่างแน่นอน การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ดินแดนเวทมนต์แห่ง Equestria ได้ย่างก้าวเข้าสู่ยุคที่คุณค่าแห่งมิตรภาพ ถูกแทนที่ด้วยความโลภ ความเห็นแก่ตัว ความหวาดระแวง และความอิจฉาริษยา จากการแย่งชิงดินแดนและทรัพยากรธรรมชาติที่เริ่มเหลือน้อยลง จนนำไปสู่การจับอาวุธเข้าห้ำหั่นกับดินแดนเพื่อนบ้าน สิ่งที่ตามมาก็คือ วันสิ้นโลก ที่สามารถคาดการณ์ได้โดยไม่ยาก ทั้งโลกจมดิ่งสู่ห้วงเหวแห่งเปลวเพลิงและศาสตร์มืด ส่วนรายละเอียดนั้นเป็นเรื่องที่ไร้ค่าและไม่สำคัญ ด้วยเหตุนั้นมาจากพวกเราเอง ทั้งโลกถูกกวาดล้างจนแทบมลายสิ้นสิ่งมีชีวิต จากการกวาดล้างครั้งใหญ่ที่เกิดจากประกายเวทมนต์ที่ไล่ด้วยน้ำกีบของโพนี่อย่างเกรี้ยวกราดไร้การควบคุม อภิมหามวลโหมกระหน่ำทั่วทุกน่านฟ้า พื้นดินทุกแห่งถูกกลืนกินด้วยเปลวเพลิงตลอดจนทะเลเดือด เผ่าพันธุ์โพนี่แทบสูญสิ้น คงเหลือแต่จิตวิญญาณที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนต้องสาปอาบกัมมันตรังสี ความมืดมิดอันเงียบงันเข้าปกคลุมโลกทั้งใบ แต่นั่นก็ไม่ใช่จุดจบของโลกอย่างที่หลายตัวคิด วันสิ้นโลกนั้น เป็นเพียงแค่ฉากแรกของอีกหน้าประวัติศาสตร์การนองเลือดครั้งใหญ่ของพวกโพนี่ ด้วยในตอนนี้โพนี่นับพัน ที่เอาตัวรอดจากการสิ้นเผ่าพันธุ์จากการลี้ภัยในหลุมหลบภัยใต้ดิน ที่รู้จักกันในชื่อ Stable แต่ในวันที่พวกเขาก้าวออกมา ก็พบเพียงแต่ดินแดนรกร้างต้องสาปที่รอรับพวกเขาทั้งหมด เว้นแต่เพียง Stable ทู ที่นับตั้งแต่วันแห่งโชคชะตา ที่เพลิงเวทมนต์สะกดทั้งฟากฟ้า ประตูเหล็กขนาดมหึมาของ Stable ทู ก็ปิดตัวลง และไม่เคยได้เปิดอีกเลย และทั้งหมดที่อารัมภบทมาข้างต้นก็คือ การเปิดตัวของจักรวาล Fallout Equestria ซึ่งโดยหลักแล้ว เรื่องราวในนิยายจะเป็นการติดตามการผจญภัยของ Little Pip ยูนิคอร์นฝ่ายซ่อมบำรุงที่เกิดและโตในบังเกอร์ Stable ทู บนโลกหลังสงครามระหว่าง Equestria กับจักรวรรดิซีบราที่นำมาซึ่งความพินาศและหายนะไปทั่วทั้งโลก และด้วยเหตุจำเป็นจึงทำให้ Little Pip จำเป็นต้องออกจาก Stable ทู จนนำไปสู่การผจญภัย และพบเจอกับมิตรภาพท่ามกลางดินแดนเปลี่ยวร้างอันโกลาหล ทั้งเฝ้าดูการเติบโตของ Little Pip และผองเพื่อน ที่รวมตัวกันเป็นกลุ่ม Lightbringer หรือผู้นำพาแห่งแสงสว่าง โดยมีภารกิจหลักก็คือ การกอบกู้ Equestria ให้กลับคืนสู่ยุคสมัยแห่งมิตรภาพและความสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนต่อมา ผมก็จะขอพาไปแนะนำกับตัวละครหลักในนิยายแล้วกัน ซึ่งก็จะเป็นตัวละครหลักในกลุ่ม Lightbringer ซึ่งก็มีดังนี้ ตัวแรกก็คือ Little Pip ผู้นำกลุ่ม เป็นช่างซ่อมบำรุงใน Stable ทู มีนิสัยชอบช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน ตามแบบหลักของตัวละครฝ่ายธรรมะ และมีความฝันสูงสุดในการฟื้นคืน Equestria ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่เมื่อมีเหตุให้ต้องเดินทางออกจาก Stable เพื่อตามหา Velvet Remedy นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นให้เธอได้เดินทางผจญภัย เพื่อทำตามความฝันของเธอให้เป็นจริง รวมถึงการขึ้นเป็นวีรสตรีผู้นำพาความหวังและมิตรภาพกลับคืนสู่ Equestria อีกครั้งหนึ่ง ต่อมาก็คือ Velvet Remedy ยูนิคอร์นนักร้องเสียงสวรรค์แห่ง Stable ทู ที่แอบหลบหนีออกมาเพราะอึดอัดกับการถูกจำกัดอิสระในหลุมหลบภัย ทั้งยังต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่อช่วยเหลือโพนี่จากโลกภายนอก ซึ่งสำหรับตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างได้รับความนิยมมาก ทั้งยังมีเพลงเป็นของตัวเองอีก ซึ่งสามารถหาฟังได้ตาม YouTube เลยนะ ตัวต่อมาก็คาลามิตี้ เพกาซัสนักแม่นปืนที่ไม่สังกัดกับฝ่ายไหน แต่ก็ภักดีกับกลุ่มของ Little Pip อย่างถึงที่สุด คาลามิตี้เป็นตัวละครเสือปืนไวที่ช่วยสนับสนุนการเดินทางของกลุ่มให้ราบรื่นด้วยดี จนเรียกได้ว่าถ้าไม่มีคาลามิตี้ Little Pip ก็อาจจะไม่รอดตั้งแต่เริ่มเรื่องช่วงแรกๆแล้วก็ได้ ต่อมาก็ Steel Hoof Earth Pony เกราะหนัก สมาชิกกลุ่ม Steel Ranger ที่ได้เดินทางช่วยเหลือ Little Pip หลังจากที่ Little Pip ได้ช่วยเขาให้รอดตายหลังจากที่ชุดเกราะเขาเสียหายหนัก สำหรับบทบาทสำคัญของ Steel Hoof ก็คือคอยสนับสนุนด้านอาวุธหนัก และองค์ความรู้ที่เขามีตั้งแต่ก่อนสมัยสงคราม ทั้งยังเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีความลับค่อนข้างเยอะมาก และมีชีวิตอยู่ตั้งแต่สมัยก่อนสงครามด้วยซ้ำไป และตัวสุดท้ายก็จะต่างจากพวกที่เหลือไปหน่อย นั่นก็คือซีนิต ม้าลายสาวอดีตทาสนักสู้ในสนามประลอง ที่ Little Pip ไปช่วยออกมาได้ โดยไม่สนไม่ว่าโพนี่กับม้าลายจะมีความสัมพันธ์เป็นศัตรูซึ่งกันและกัน จึงทำให้เธอได้ออกติดตามเพื่อช่วยเหลือ Little Pip ในภารกิจการกอบกู้ Equestria กลับมาอีกครั้งสำหรับซีนิตนี่ก็เป็นม้าลายที่ค่อนข้างต่อสู้ระยะประชิดได้ค่อนข้างเก่งมาก แต่ก็มีปมบาดแผลจิตใจหลายอย่างที่เกิดจากการทารุณตั้งแต่ในสมัยที่ยังเป็นทาสอยู่ ซึ่งสำหรับตัวผมเองนี่ก็เป็นหนึ่งในคนที่ค่อนข้างจะติดตามเรื่องราวในจักรวาลนี้ตั้งแต่ในสมัยหัวเกียนเรียนรดอแต่ในตอนนั้นทักษะภาษาอังกฤษผมค่อนข้างที่จะห่วยแตกอยู่ ผมเลยอ่านไม่ค่อยจะรู้ความเท่าไหร่นัก นอกจากตามกับผลงานของ fan-made อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเกมทั้งแอนิเมชันหรือทั้งเพลง เพื่อให้พอจะเข้าใจหรือปะติดปะต่อในบางเรื่องได้ ถึงแม้จะไม่เข้าใจในภาพรวม แต่สุดท้ายในตอนนั้นผมก็อ่านไม่จบสักที เพราะเนื้อหามันก็มีเยอะมากแล้วผมแปลไม่ไหวจริงๆ ก็เลยได้ drop ไปในช่วงหนึ่ง จนกระทั่งตอนเข้ามหาลัย และด้วยเหตุบังเอิญ ผมก็ได้เข้าไปเจอกับคนที่ทำแปลไทยอยู่ในเว็บเด็กดี ซึ่งก็ถือว่าแปลออกมาได้ดีเลยนะ แต่น่าเสียดายที่ดูเหมือนจะไม่ได้แปลต่อแล้ว แต่นั่นมันก็ทำให้ผมรู้สึกมีไฟในการไล่อ่านอีกครั้งหนึ่ง และนั่นก็ทำให้ผมได้ซึมซับถึงเรื่องราวการผจญภัยของ Little Pip และผองเพื่อนอย่างอิ่มอกอิ่มใจอีกครั้งหนึ่ง เพราะงั้นผมการันตีได้เลยว่า Fallout Equestria เป็นนิยายที่อย่างน้อยควรจะอ่านสักครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะยิ่งถ้าใครเป็น brony เนี่ยควรจะอ่าน เพราะมันถือเป็นประสบการณ์หนึ่งที่นำพาเราไปเข้าถึงทั้งความประทับใจ ความเพลิดเพลินที่ได้ตลอดการอ่าน โดยที่ไม่มีช่วงไหนที่รู้สึกว่าน่าเบื่อหรือ drop อารมณ์ลงเลย แล้วถ้าถามว่านิยายนี้มันดีจริงไหม ผมก็ว่าขอการันตีเลยว่ามันดีจริง เห็นได้จากความนิยมที่ได้รับจากแฟนๆ ที่นำไปสู่การรังสรรค์ผลงานต่างๆ อีกมากมายทั้งงานศิลปะ บทเพลง วิดีโอเกม และการเขียนนิยายต่อยอดจากนิยายต้นฉบับ เพื่อขยายเรื่องราวในจักรวาล Fallout Equestria ให้หลากหลายมากยิ่งขึ้น ซึ่งถ้านับตั้งแต่ตอนสมัยนั้นมาถึงตอนสมัยนี้ ก็จะเห็นว่ามีทั้งภาคต่อและเนื้อเรื่องเสริมที่อิงจากนิยายหลักมาเป็นร้อยเรื่องเลยทีเดียว เรียกได้ว่าไล่อ่านเป็นปีก็ยังไม่จบเลย ซึ่งสำหรับใครที่อยากอ่านต่อยอดเพิ่ม ผมก็จะมีนิยายบางส่วนแนะนำไว้ดังนี้นะ Fallout: Equestria Project Horizon เรื่องนี้ก็จะเป็นการติดตามเรื่องราวการผจญภัยของ Black Jack หัวหน้ายามจาก Stable เก้าสิบเก้า Fallout Equestria Heroes อันนี้ก็จะเป็นการติดตามเรื่องราวของไฮกัน ทหารรับจ้างแห่งดินแดนรกร้าง กับการเอาตัวรอดในสงครามที่กำลังเกิดขึ้น Pink Eyes จะเป็นการติดตามเรื่องราวของ Puppy Smiles Earth Pony กลายพันธุ์ที่ตามหาแม่ สำหรับนิยายเรื่องนี้นี่ก็จะเป็นหนึ่งในเรื่องที่ค่อนข้างจะสะเทือนใจพอควรเลย ใครที่อารมณ์อ่อนไหวนี่อาจจะร้องไห้เลยเลยทีเดียว Mucky Number Seven เรื่องนี้ก็จะเกี่ยวกับการเอาตัวรอดของมักกี้ อดีตทาสสนามประลอง ที่รอดตายได้จากการช่วยเหลือของ Little Pip Guys of Chaos จะเป็นการตามติดเรื่องราวของ Ripper อดีตโจรที่กลับตัวกลับใจ เพื่อปรับเปลี่ยนโลกรอบตัวให้ดียิ่งขึ้นสำหรับนิยายเสริมข้างต้นนี้ก็คือนิยายที่ผมอ่านมาแล้ว แล้วยังมีเนื้อหาที่ใกล้เคียงและเคารพต้นฉบับมากที่สุด แต่ถ้าอยากสืบค้นเพิ่มเติม ผมก็แนะนำให้เข้าไปสืบค้นในเว็บ Film Fiction เลยแล้วกัน โดยหาจากแท็ก Fallout Equestria ก็จะพบเรื่องราวนิยายเป็นร้อยๆเลย แล้วจากนั้นก็ไล่อ่านตามใจชอบได้เลย แต่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับรายการชั่วโมง Brony Fallout Equestria คืออะไรทำไมจึงควรอ่าน และอาจจะได้เป็นการคุยและแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับ My Little Pony สำหรับใครก็ตามที่ผ่านมาเห็นหรืออาจจะเป็น Brony ด้วยกันเอง หรือที่ผมคาดหวังจากการทำอย่างนี้จริงๆ ก็คือ ผมอยากจะให้การคุยเกี่ยวกับ My Little Pony มันเป็นเรื่องที่เราสามารถคุยได้เหมือนกับการคุยในแฟนดอมอื่นหรือปกติ เอาจริงผมก็ไม่แน่ใจว่าในไทยนี่เราจะมีการพูดเกี่ยวกับเรื่อง My Little Pony ในคอนเทนต์หรือแฟนดอมกันเองยังไงกันบ้าง อาจจะไม่ว่าทั้งเพลงทั้งเกมทั้งงานศิลปะอะไรต่างๆ พวกนี้ ตรงนี้ผมก็เลยอยากจะเริ่มที่ว่าเปิดประเด็นขึ้นมาสักหน่อยนิดหนึ่ง เพราะอย่างน้อยผมอยากให้มันเกิดการคุยหรือแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับ My Little Pony ที่มันดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น โดยไม่ต้องไปจำกัดว่ามันเป็นการ์ตูนสำหรับผู้หญิงเท่านั้น และการที่ผมออกมาแชร์ประสบการณ์หรือความประทับใจที่ผมได้รับมานี้ก็อาจจะเป็นการทำให้คนที่เพิ่งเข้ามารู้จักหรือสนใจกับ My Little Pony อาจจะได้เห็นในอะไรหลายอย่างที่มากขึ้น หรือจะใช้เป็น guideline ว่ามันมีอะไรที่เกิดขึ้นจากกลุ่ม Brony บ้างก็ได้ แต่สำหรับในไทยนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีคนที่สนใจหรืออะไรตรงนี้มากแค่ไหน หรือว่ามีกลุ่มอะไรที่มันเข้มแข็งแค่ไหนหรือเปล่าเพราะผมก็ไม่ค่อยใส่ใจกับเรื่องโซเชียลเท่าไหร่อยู่แล้ว แต่ถ้าผมเริ่มพูดหรือเปิดประเด็นตรงนี้ก่อนนี่ผมว่าก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรเท่าไหร่ ซึ่งมันน่าจะสนุกเลยทีเดียวถ้าเราได้คุยกับประเด็นที่เราสนใจตรงกันอย่างเงี้ย เอาล่ะ ทั้งหมดที่ผมจะคุยก็คงจะมีทั้งหมดเท่านี้ เพราะงั้นถ้ามีความคิดเห็นหรืออยากจะแชร์ประสบการณ์อะไรก็ลงได้ใต้คอมเมนต์เลยครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ